โอเคครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ จะมาสุ่ม Lucky Royale นะครับ มันก็ได้มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ มันก็มาอยู่ใน Lucky Royale เป็นตู้แบบสุ่มทั้งหมด 8 ชิ้นนะนะครับ นี่เลยนะครับสำหรับตู้นี้ก็จะมีทั้งหมด 8 มันรวมทั้งหมดก็มี 10อะแต่เราต้องเลือกออก 2 นะครับ ซึ่ง ผมก็จะเลือกอันที่ผมมีแล้วนะครับ อันนี้ผมมีแล้ว อันนี้มีแล้ว อันนี้มีแล้ว ผมก็ขอจะเลือกอันนี้ออกก่อน แล้วก็ เอาอันนี้ออกหลักตามแล้วกันนะ โอเค ส่วนอันนี้ผมก็ยังไม่มีถาวรนะครับ ก็เผื่อจะได้ถาวรไง แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอกนะแต่ผมก็แค่เผื่อไว้นะครับ โอเค ผมว่าเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าหมดกระดานมันจะเสียประมาณสักเท่าไหร่นะครับ ผมว่า เรามาเริ่มกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวขอลดเสียงนิดนึง โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เรามาเริ่มกันที่ 9 เพชรแรกกันเลยนะครับ ก็หมุนเลย ตู้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตู้ 8 ชิ้นเหรอ ตู้อะไรวะ <laughs> ผมไม่รู้ว่ะ โอเค งั้นก็สุ่มไปเลยดีกว่านะ อันนี้เบาไปเกิน 24 ชั่วโมงนะ ถือว่าชัดเจน ประมาณนี้ โอเค ต่อไปก็ 39 เพชรนะครับ ต่อไปก็ 99 เพชรนะครับ ตามสเต็ป เรื่อยๆเปื่อยๆ นี่เค ดวงไม่ดีหรือเธอไม่มีวะเนี่ย <laughs> ต่อไปก็ 199 เพชรนะครับ โอ้โห ผมว่าผมน่าจะเหมาหมดตู้แล้วทั้งนั้นอะ <laughs> คือผมว่ามันได้เกลือมากเลยนะ ก็คือถ้าจะได้ผมว่าน่าจะเหมาหมดแบบหมดตู้ของแท้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะ คือผมก็จะเอาชุดของนักมวยนะครับ แล้วก็ชุดของผู้หญิงที่ผมยังไม่มีนะ มันเหมือนจะเป็นชุดเก่าหรือเปล่านะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็เก็บมาก่อนนะครับ โอเค เรามาหมุนกันต่อที่ 299 เพชรกันต่อกันเลยดีกว่านะครับ โอ้โห ดูดิ คือมันแบบ คือมันจะให้หมดเลยอ่ะ มันจะให้ผมใช้หมดเลยอ่ะ <laughs> มันจะให้ผมเสียเพชรหมดเลยอ่ะ เย็ดเข้ เนี่ย คือมันจะให้ผมใช้หมดเลยอ่ะ โอ้โห เย็ดเข้ เขาเรียกว่าของแท้ครับ คือแบบ คือมันไม่ให้ผมสุ่มอ่ะ คือมันให้ผมอ่ะ หมดตู้ล้วนๆเลยอ่ะ แบบ คือต้องหมดแน่นอนอ่ะ ถ้าไม่หมดนี่คือไม่ได้อะครับ คือมันให้หมดตู้แน่นอนนะครับ สำหรับกิจกรรมนี้ก็เอาเรื่องนะฮะ เอาเรื่องนะฮะ เฮ้ย แต่ตอนเมื่อกี้ผมกดเมื่อกี้นี่คือมันได้ยินเสียงด้วยนะ ของนักมวยอ่ะ แบบเสียงเฮฮานะครับ โอเค ผมว่าเราไปลองแต่งชุดกันดูดีกว่านะครับ ว่าชุดมันเป็นยังไงนะ สำหรับชุดใหม่ ของตัวละครนักมวยนะครับ โอ้ ปกติมันไม่มีหน้ากากนะเดี๋ยวผมว่า ใส่แว่นไหมเท่ดี ตัวละคร ชุดนี้คือมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรวะเป็นรอยบาดแผลนะครับเป็นรอยบาดแผลสีม่วงก็ตรงกลางนะครับเป็นรูป X เหมือนของวันพีซนั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนข้างหลังก็จะเป็น รอยสีม่วงนะ เป็นรอยสีม่วงแล้วก็มีสายฟ้าเล็กๆน้อยๆสีม่วงนะครับแต่ถามว่าสีผมว่าตัวละครชุดผู้หญิงสวยกว่านะ ที่เป็นสีที่มันแจกฟรีอ่ะที่เป็นสีฟ้าสีฟ้ากับสีขาวอ่ะผมว่าของผู้หญิงสวยกว่าว่ะ ของผู้ชายมันก็จะดู dark ๆแต่พอมันเป็นสีม่วงผมว่ามันเลยดูยัง สวยไม่พอความรู้สึกผมนะต้องบอกความรู้สึกส่วนตัวมันก็ประมาณนี้นะแล้วมีคำว่า over อยู่บนนี้ด้วยบนหัวนะครับสำหรับผ้า เช็ดนะหรือผ้าคลุมหัวนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับชุดนี้ก็เราก็ไปดูกันในชุดนะครับเป็นชุดของตัวละครผู้หญิงนะครับผมขอเปลี่ยนตัวละครแป๊บหนึ่ง โอเคตัวนี้ละกัน เนี่ย เฮ้ยผมว่ามันโคตรเท่เลยนะ ถามว่าเท่ตรงไงผมชอบส่วนหัวผมอะผมแล้วก็หน้านะครับหน้านิดนึงแล้วก็มงกุฎนะครับที่ผมชอบสำหรับตัวละครตัวนี้นะส่วนกางเกงผมเฉยๆมากนะเสื้ออะไรผมแต่ผมชอบส่วนข้างบนมากนะครับดูรวมๆก็ สำหรับของนักมวยก็นั่นแหละก็ แค่ไม่ชอบกางเกงเดี๋ยวนะผมว่ามันรู้สึกมันแบบว้าวิวเกินไป <laughs> มันก็แล้วแต่ความชอบของส่วนบุคคลด้วยนะครับแต่ก็ประมาณนี้ครับสำหรับชุดก็ เดี๋ยวผมจะมาสรุปรวมให้ฟังว่าเราเสียไปทั้งหมดกี่เพชรนะครับคือเราจะมาเปิดกันที่9เพชรนะครับในการหมุนรอบแรกแล้วก็39แล้วก็99แล้วก็199แล้วก็299แล้วก็399นะครับ ยังไม่หมดนะแล้วก็399ใช่ไหมแล้วก็599แล้วก็899นะครับผมรู้สึกว่า แพงมาก บอกเลยว่าแพงมาก คือเสียไปทั้งหมดก็ 2,542 เพชรนะเป็นจำนวนที่แบบ เอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่องกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ 2,500 สำหรับล็อตนี้ก็คือแบบ แล้วของที่อยู่ในตู้นี่แบบของซ้ำเยอะมากนะครับอันนี้ผมมีแล้วมันก็เลยค่อนข้างซ้ำนะครับมันก็เลยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่สำหรับ ตู้นี้นะครับแต่ถ้ามีอันนี้มันก็โอเคนะครับ ก็ยังได้อยู่แหละมี2ชุดนี้อยู่ในตู้ไงมันก็เลยแพงมั้งก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครจะสุ่มก็คิดดีๆนะเพราะมันก็ค่อนข้างแพงพอสมควรนะครับก็โอเคผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับก็เจอกันใหม่คลิป